เลี่ยงไม่พ้นจริงๆนะครับกับการ work from home ในปัจจุบันนะฮะซึ่งแน่นอนโน้ตบุ๊กสายทำงานโดยส่วนใหญ่ก็มักจะมีรุ่นที่ออกมาเป็นหน้าจอ สิบสามจุดสาม นิ้วบ้าง สิบสี่ นิ้วบ้างนะครับแต่น้อยมากครับที่จะเป็นโน้ตบุ๊ก work from home ที่มาพร้อมกับหน้าจอ สิบหก นิ้วตัวนี้ครับ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วกับ Acer Swift รุ่นล่าสุดนะครับ Swift สาม ในรหัส เอส เอฟ สามหนึ่งหก จอ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว สเปค ซี พี ยู Core ไอ ห้า และ ไอ เซเว่น หรือ ไอ เจ็ด Gen สิบ แรงเร็ว ราคาคุ้มๆเลย มี Thunderbolt สี่ ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปรับชมกันต่อได้เลย สวัสดีครับ อยู่กับ AdBig เจนรงค์อิรุณนะครับ มาอีกแล้วครับ โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่จาก Acer หลังจากที่หลับไหลมานานแสนนานเลย ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ เหมือนจะตั้งตัวได้แล้วก็เลยปล่อย product ออกมารัวๆครับ กับตัวนี้เป็นตัวล่าสุดครับ ในรหัสรุ่น Acer Swift สาม ครับ รหัส เอส เอฟ สามหนึ่งหก ที่มาพร้อมกับหน้าจอ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว ซี พี ยู เป็นตัว Core ไอ ห้า และ Core ไอ เจ็ด นะครับ ใน Generation สิบเอ็ด เอช สามสิบห้า นะฮะ พร้อมกันนั้นยังมาพร้อมกับ Panel แบบ ไอ พี เอส Full เอช ดี เอ็น ที เอส ซี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วย น้ำหนักเบา หนึ่งจุดแปด กิโลครับ เราพูดกันแบบนี้ตามสเปคหน้ากระดาษแล้ว หลายๆคนคงจะอยากเห็นตัวจริงกันแล้วครับ ว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนที่ไปดูตัวจริงเรามาดูกันที่กล่องก่อนนะครับ สำหรับกล่องผลิตภัณฑ์ของ Acer ก็ยังคงคล้ายคลึงของเดิมนะครับ ก็คือยังเป็นกล่องกระดาษลัง สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ รักโลกนะ รักโลก อ่า เดี๋ยวแกะดูกันนะครับ ก่อนจะแกะให้ดูตรงนี้นิดนึง นี่คือตัวที่เราได้มา test นะครับ เป็นรหัสรุ่น เอส เอฟ สามหนึ่งหก นะครับ จะมี สอง รุ่นด้วยกัน รุ่นนี้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับ และจะมีรุ่นที่เป็น Core ไอ ห้า นะฮะ จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทโดยประมาณเนาะ อ่ะ แกะดูกันเลย นี่เป็นการแกะกล่องแบบสดๆ ใหม่ๆกันเลยนะฮะ ยังไม่ได้ถูกใช้งานมาแต่ประการใด โอ้โห ของใหม่สดซิงเลยนะฮะ แพ็กเกจของเขาสองชั้นนะครับ นี่ฮะ ด้านในกล่องในครับ กล่องในจะมีสเปคระบุเอาไว้บริเวณด้านนี้ รหัสรุ่นครับ ตามนี้เหมือนเดิมนะครับ สเปคครับ ประกอบไปด้วย Windows สิบ นะครับ เป็น Windows สิบ Home แท้อยู่ในเครื่อง ซี พี ยู เป็น ไอ เซเว่น นะครับ Gen สิบเอ็ด นะ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ เอช นะครับ จอเป็น สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว Panel ไอ พี เอส เนาะ มี Intel Iris เอ็กซ์ อี ก็คือตัวกราฟิก Integrate RAM แปด กิกะไบต์ นะครับ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ Wireless เอ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็รองรับ Bluetooth ห้า ด้วยนะ มี Microsoft Office นะครับ Home and Student สองพันสิบเก้า ให้ตลอดอายุการใช้งานไม่มีหมดอายุไม่ใช่ Microsoft Office ที่เป็นตัว สามหกห้า นะครับ ตัวนี้เป็น สองพันสิบเก้า นะ แต่ดังนั้นนะครับ พอมาเป็น สองพันสิบเก้า การใช้งานก็จะเป็นการใช้งานแบบ Home Use นะครับ ถ้าเอาไปใช้ในองค์กรอาจจะผิดวัตถุประสงค์ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะ ออกมาดูกันเนาะว่าเป็นอย่างไร โว้ ตัวโน้ตบุ๊กฮะอยู่ด้านในแบบนี้ และแน่นอนครับ ด้านในของแพ็กเกจก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานแบบนี้นะครับ นี่ คู่มือการใช้งานต่างๆ การเสียบอะแดปเตอร์ใช้งานการชาร์จไฟการเปิดเครื่อง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคู่มือการรับประกันนะครับ รวมไปถึง นี่คือตัวหม้อแปลงนะฮะ <laughs> เรียกซะหม้อแปลงเลยเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ไม่มีระบุวัตต์ไว้นะฮะ แต่จากการคำนวณนะฮะ สิบเก้า โวลต์คูณ สามจุดสี่สอง แอมป์จะได้ประมาณ หกสิบห้า วัตต์นะฮะอะแดปเตอร์ก็ไซส์จิ๋วทีเดียวนะครับ และแน่นอนผมไม่ชอบนะครับ น่าจะเปลี่ยนได้แล้วเป็น Type C อะไรก็ว่าไป เป็น Fast Charge เป็น พี ดี Charge ก็ว่าไปนะครับ ยังเป็นหัวเข็มอยู่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็เป็น standard ของ Acer เขามาอย่างยาวนานแล้วเนาะนะ ถ้าใส่อะแดปเตอร์ที่เป็นแบบ Type C มาที่เป็น Fast Charge มาที่เป็นตัว พี ดี Charge มาก็ราคาอาจจะสูงขึ้นก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ก็ใส่เข้าไปข้างในเก็บไว้ก่อนนะครับ ส่วนตัวโน้ตบุ๊กเอง ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะ ไปเบิ่งโน้ตบุ๊กกัน โอ้ย หูใหญ่ว่ะ ใหญ่เลยใหญ่เลย ไซส์ใหญ่นะฮะ นี่ฮะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่น้ำหนักก็รู้สึกว่าพอตึงๆมือพอสมควรนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่ได้รีวิว Swift ไปหลายตัวเหมือนกัน ตัวนี้น่าจะเป็น Swift ที่หนักที่สุดแล้ว แล้วก็เป็น Acer Swift ที่ใหญ่ที่สุด เท่าที่ตั้งแต่เคยสัมผัสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านใน โอ้โห ใหญ่จริง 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 อ่า แต่ก่อนที่ไปดูด้านในเราไปดูด้านนอกกันก่อนนะครับ ด้านนอกของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เจ้า Swift สาม ตัวนี้ที่เป็นตัวรหัส เอส เอฟ สามหนึ่งหก ตัวใหม่นะฮะ ข้างหลังนะครับเป็นโลหะตลอดทั้งตัวเครื่องแล้วนะ ตรงนี้มีโลโก้ Acer เหมือนเช่นเดิมนะครับ การดีไซน์ก็เหมือนเอาตัว Swift สาม ที่เป็นตัวที่เรารีวิวกันไปเนี่ย ตัว สิบสี่ นิ้ว ตัว สิบสาม นิ้วมาขยายออกนะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องดูดลมเย็นบริเวณด้านนี้นะครับมียางรองอยู่ด้วยกันสี่มุมนะครับแล้วก็จะมีในฝั่งของ label อะไรต่างๆระบุเอาไว้ตรงนี้อย่างครบถ้วนเลยนะครับช่องระบายความร้อนจะอยู่บริเวณด้านหลังตรงนี้ซึ่งเวลาใช้งานนะครับมันจะตีเข้าหาหน้าจอแต่สำหรับมุมมอง ADBIG มองว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวนะครับไม่ได้มีการ์ดจอแยกดังนั้นผมว่าระบายความร้อนได้น่าจะโอเคนะครับพร้อมกันนั้นก็จะมีตรงนี้นะครับเขียนว่า Swift ระบุเอาไว้บริเวณด้านหลังพอเชื่อมต่อบริเวณด้านซ้ายมือของผู้ใช้นะครับก็จะประกอบไปด้วยหัวเสียบอะแดปเตอร์แบบรูเข็มนะครับพอร์ตที่เป็นตัว Thunderbolt นะครับ Type C Thunderbolt หนึ่ง พอร์ตนะฮะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับพอร์ตตัวนี้นะครับก็จะเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับรองรับ Always On Charging ด้วยนะครับ และด้านนี้จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อบริเวณด้านขวามือนะครับมีในส่วนของ ยู เอส บี อีกหนึ่งพอร์ตนะครับไฟแสดงสถานะ หัวต่อแจ็ค สามจุดห้า ที่เป็นแบบ combo นะครับ K-Lock อยู่ด้านนี้เนาะดังนั้นรวมกัน ยู เอส บี ทั้งเครื่องจะมีด้วยกันสองพอร์ตและเป็น Thunderbolt นะครับซึ่ง Thunderbolt เนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการใช้งานนะเพราะมันสามารถที่จะช่วยเพื่อนๆขยายพอร์ตได้ต่อ docking ได้รวมไปถึงจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ ผมมองเห็นเลยตั้งแต่ได้ยินข่าวตัวนี้มาก็คือการเอาไปต่อการ์ดจอแยก eGPU ตัวนี้น่าจะ perfect มากเพราะหน้าจอใหญ่ และที่สำคัญมี Thunderbolt ราคาไม่สูงด้วยนะถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะครับเปิดออกมานี่ครับคือตัวโน้ตบุ๊กนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับถ้าเราไม่เสียบตัวกระตุ้นแบตเตอรี่มันก็จะเปิดไม่ขึ้นนะฮะดังนั้นเดี๋ยวขอเสียบอะแดปเตอร์สักครู่อ่ะพอเสียบอะแดปเตอร์เสร็จปุ๊บเปิดปุ๊บจะขึ้นเลยนะครับอันนี้บิ๊กเอาตัว Cooling Pad มาวางไว้ด้านล่างแล้ว ด้านบนนะครับก็จะเจอกับตัวหน้าจอนะครับหน้าจอของโน้ตบุ๊กตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับเป็นในส่วนของตัว Panel ไอ พี เอส Full เอช ดี นะครับหน้าจอเขาจะมีขนาดอัตราส่วนของหน้าจอเมื่อเทียบกับตัวกรอบเนี่ย Body Ratio จะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสอง เลยนะเมื่อเปรียบเทียบกับกรอบทั้งหมดถือว่าใหญ่มากนะครับมีกล้องเว็บแคมบริเวณด้านบนนะครับเป็น เจ็ดสองศูนย์ สามสิบ บริเวณด้านบนแล้วก็มีไมโครโฟนเนาะสำหรับเอาไว้ใช้ conference ต่างๆได้นะครับหรือบางคนจะเอาไว้ใช้ stream ได้นะแต่คุณภาพก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับ ด้านล่างไล่ลงมาก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดนะครับตัวคีย์บอร์ดของเขาจะเป็นคีย์บอร์ดในสไตล์ Swift นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะแป้นอะไรต่างๆก็จะไม่ได้ขนาดใหญ่มากมายนักนะครับก็เพียงพอต่อการใช้งานถ้าเกิดเอามากรณีที่ต่อการ์ดจอเล่นเกมอาจจะกดได้ไม่ได้มันเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานมีภาษาไทยให้ด้วยนะครับและตัวแป้นพิมพ์เองจะมีไฟ แอล อี ดี เปล่งประกายนะครับ ตัวอักษรของเขาก็จะเป็นสีขาวตัวแป้นจะออกแนวสีดำๆเทาๆนะครับ ที่สำคัญที่สุดน่าสนใจตรงที่มีปุ่มตัวเลขมาแล้วนะครับ Numeric ครับ มีกลับมาแล้วในตัว Swift ตัวนี้ที่เป็นขนาด สิบหกจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะ นี่เลยตัวเลข แต่ว่าตัวเลขก็ย่อส่วนลงไปอีกนะครับ ส่วนปุ่มลูกศรเองก็เป็นปุ่มลูกศรที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่อะไรมากมายนะ ก็เข้าใจได้เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ gaming ซะทีเดียวนะครับ มันจะเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับการทำงานโดยพื้นฐานทั่วไป หรือแม้แต่เอาไปใช้งานด้านตัดต่อวิดีโอก็น่าจะพอไหวนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ ซี พี ยู นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Core ไอ เซเว่น นะฮะที่เป็น Gen สิบเอ็ด ระบุเอาไว้ การ์ดจอครับเป็น Iris เอ็กซ์ อี ตัวนี้ไม่ได้มีมาตรฐานที่เป็น Intel Evo นะครับ อาจจะไม่ได้เข้า standard บางอย่างนะของ Intel Evo เนาะ แต่ก็ยังมีในส่วนของบริการหลังการขาย สาม ปีเหมือนเช่นเดิมนะครับ มี On-Site Service ให้ด้วย หนึ่ง ปีแรกนะครับ และบริเวณด้านขวามือ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดหน้าจอที่ระบุเอาไว้เป็น สิบหก นิ้วนะครับ ไอ พี เอส นะฮะ แบตเตอรี่ครับ ใช้งานได้ยาวนานนะฮะ รองรับ Fast Charge ด้วยนะครับ Wi-Fi หก นะครับ Thunderbolt อันนี้สำคัญมาก แล้วก็จะมีในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ และ Fingerprint Scanner ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยอันนี้หายห่วงได้เลยนะครับ Touchpad อยู่ด้านล่างตรงนี้ เป็นแบบแยกชิ้นซ่อนปุ่มขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของการระบายความร้อนนะครับ จะเอาระบายความร้อนผ่านช่องตรงนี้นะครับ ช่องระบายความร้อนเวลาเป่าไล่ลมร้อนขึ้นมาเนี่ยจะอยู่บริเวณช่องนี้เลยนะ ซึ่งอย่างที่แจ้งก็คือน่าจะเพียงพอแหละ เพราะว่าตัวนี้ใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Gen สิบเอ็ด นะครับ นี่ก็คือในส่วนของทางกายภาพนะครับ เวลาที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ เปิดตัวโน้ตบุ๊กขึ้นมา อยากจะให้ดูตรงนี้นิดนึง เขาก็จะยกตัวเครื่องสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ในส่วนนี้สังเกตเห็นขอบตรงนี้ไหมฮะ เปิดใช้งานนี่ต้องเปิดตรงกลางเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ไม่มีร่องเว้ย ไม่มีร่องให้เปิดก็อาจจะเปิดยากหน่อยนะครับ แต่ก็ ผมว่าไม่เกินมืออยู่แล้วแหละนะครับ ในการใช้งานแบบนี้เปิดตรงกลางนะครับ ตัวเครื่องก็จะยกสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ตัวนี้ก็จะเปิดเป็นระนาบแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวบิ๊กจะขอไปเตรียมการทดสอบก่อนนะ เดี๋ยวลงเกมลงอะไรไว้นะครับ แล้วลองดูกันว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยจะเล่นเกมได้ดีแค่ไหน รวมไปถึงเจ้าตัวนี้จะตัดต่อได้ดีมากน้อยแค่ไหน อุณหภูมิจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลย
I think it's time you left things in my hands. Go on, rest now. There's nothing to fear, to fear.
Where's Rose?
She's everything to me.
I think it's time you left things in my hands. Go on, rest now.
จากที่ได้ลองใช้งานมากันนะครับสักระยะหนึ่งนะทั้งการตัดต่อเอ่ยทั้งใช้งานทั่วไปเอ่ยสำหรับเจ้า Swift สาม ตัวใหม่ตัวนี้ครับที่มาพร้อมหน้าจอ สิบหกจุดหนึ่ง นิ้ว ADBIG เองก็มองว่าเป็นโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะกับคนที่ทำงานอย่างพวก Photoshop นะครับอย่างพวก Adobe Premiere ตัดต่อ โดยที่สเกลงานก็จริงจังในระดับหนึ่งระดับสัก Full เอช ดี หกสิบ ตัวนี้ผมว่าไหวสบายเลยนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ยังมีบางสิ่งที่ ADBIG มองว่าเฮ้ยทำไมมันขัดใจขนาดนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือในแง่ของแรมจริงๆแรมที่ใส่มาในตัวเครื่องเนี่ยถ้าเป็นมุมมอง ADBIG นะ น่าจะต้องใส่แรมในระดับ สิบหก กิกะไบต์ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันนี้แรม แปด กิกในการทำงานแทบไม่พอแล้ว เพิ่มไปอีกสักหน่อยแล้วราคาเพิ่มอีกสักพันสองพันผมว่าก็ยังไหวนะ รวมไปถึงนะครับในเรื่องของแป้นพิมพ์นะครับ ด้วยความที่โน้ตบุ๊กเองเนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กในสายทำงานทั่วไปนะครับ แป้นพิมพ์เองก็จะสู้กับพวก gaming ไม่ได้ อันนี้ผมว่าก็อาจจะไม่ใช่ข้อติซะทีเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วย ถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณในช่วง สองหมื่น มันก็จะได้ฮาร์ดแวร์จะได้คุณสมบัติอะไรประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้อะไรที่มันเหนือกว่า มันก็ยังมีรุ่นที่เป็นตัว Aspire ห้า มันก็ยังมีรุ่นที่เป็น Predator หรือแม้แต่ Nitro มันก็จะมีการพิมพ์ต่างๆ อะไรได้มันกว่านี้ เพราะว่าแป้นพิมพ์มันเจ๋งกว่าใช่ไหมล่ะ มีพวก Travel Distance มีเรื่องการกดอะไรต่างๆที่มันกว่า แต่ทั้งนี้ก็แลกมากับราคาที่สูงขึ้น แลกมากับความหนาของตัวโน้ตบุ๊กที่สูงขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณเป็นสายพกพาทำงานแล้วเอามาตั้ง station ที่บ้านต่อ eGPU เป็นเครื่องเล่นเกม ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์ได้เลยนะ ถ้า ADBIG เป็นคนทำงานแล้วต้องใช้งานจอใหญ่ๆ มีพื้นที่เยอะๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย เพราะจอเขาใหญ่จริงครับ สิบหก นิ้วกันเลยทีเดียวนะ ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปจิ้มๆสัมผัสตัวจริงดูก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องเชื่อผม ไปลองด้วยตัวเองดูก่อนนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กก็มีมูลค่าสูงเหมือนกันนะ สองหมื่น สามหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Acer Swift สาม ตัวล่าสุดที่มาพร้อม ไอ เซเว่น Gen ใหม่นะครับ ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลย ขอบคุณ Acer ประเทศไทยด้วยที่เอื้อเฟื้อโน้ตบุ๊กตัวนี้มาให้ลองรีวิวกัน ใครที่ลองไปสัมผัสโน้ตบุ๊กตัวนี้แล้ว หรือซื้อโน้ตบุ๊ก Acer ตัวไหนแล้วลองใช้งานแล้วเป็นอย่างไร อย่าลืมมาแชร์กันนะครับ วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ